เวลาที่เราเข้ามาในศูนย์ของ ไทรอัมพ์
ครับผม
พี่ออฟรู้สึกยังไงครับพี่
ถ้าเอาความรู้สึกของการเดินเข้ามาที่ศูนย์ไทรอัมนะ
อ่า
ผมรู้สึกดีใจทุกครั้งเลย รู้สึกแบบเหมือนเหมือนได้อยู่ในที่ของเราอ่ะ
อันนี้คือเรียกว่าเป็นที่ของพี่
ใช่
ทำไมมึงเป็นเจ้าพ่อสารประการลูกลูกน้องเจ้าพ่อสารประการหรือไง
อย่าลืมนะครับว่าทุกวันนี้โลกเรามันหมุนไปเร็ว
อ่า
อ่า แบบว่ารถอะไรแต่ละแบรนด์แต่ละรุ่นเนี่ยมันก็พัฒนา จนผมเองก็รู้สึกว่าตามโลกแทบจะไม่ทันอยู่แล้ว จนกระทั่งทุกวันนี้พูดตามตรงเลยนะ
โว้
รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยโหยหาความคลาสสิกมากๆ
เอาอย่างนี้เราย่อ Enfield ไทรอัมพ์ คือสองแบรนด์ที่ตอบโจทย์ได้ในปัจจุบันถูกต้องไหม
ต้องบอกว่ารถที่ตอบโจทย์ในชีวิตการขับขี่ของผมได้เนี่ยมันเริ่มเหลือน้อยลงไปทุกทีแล้ว
อ่าถูกเพราะว่าเราล่าสุด
เออ
Royal Enfield เองก็ไปละเริ่มจอทรงจอสีเริ่มไม่เข้าท่าเข้าทางละ
เริ่มจะเอาไอ้อะไรนะแผนทงแผนที่ขึ้นมาไว้ที่หน้าจอ
ไอที่บอกทีหลังแต่กูเลยเลี้ยวไปแล้วนะเออขอบคุณมากทีหลังมึงเอาที่จับโทรศัพท์ดีๆมาให้กูเลย
ถูกต้องนะฮะ เออแล้วทำเป็นเบ้าเลยนะ
กัน เออเบ้าเลยปั๊บ
วางไปเลย
กันสั่นให้สี่แกนนี่อะไรให้เรียบร้อย
ดีสักกว่า
เพราะว่าถ้าเกิดว่ากูถึงโค้งแล้วมึงบอกกรุณาเลี้ยวอ้าวเลยซ้าย
ไม่มีประโยชน์
ไม่
สร้างภาระให้กูด้วย
แม่งเป็นงานกูต้องมาดูแลมึงด้วยเนี่ย
ประมาณนั้น
ถ้าอย่างนั้นถ้าสมมติว่าวันนี้พี่บอกว่าเราอยู่ในศูนย์ของ ไทรอัมพ์พี่รู้สึกยังไงครับ
ครับผม รู้สึกว่าเหมือนได้อยู่ในที่ของตัวเอง รู้สึกเหมือนได้อยู่ในที่ที่ตัวเองกำลังโหยหา
เพราะว่าถ้าเกิดว่าเหี้ยอะไรวะน่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวอะไรวะเนี่ยเฮ้ยอะไรวะ เอ้าเอานะ
เออ มาไหมเนี่ยแล้วมันไม่เดินเข้ามาเนี่ย
เอา วี พี
เว้ยแล้วมาทำอะไรวันนี้
สั่งอะไร
แล้วทำไมไม่เดินเข้ามา
วี พี ไง แล้วเราอะเวลาสั่งอะไรทำไง
โอ้โหก็เดินเข้ามาดินะ
อ่าก็คนธรรมดา นี่ใคร วี พี โอ้เป็นปะเนี่ย
ได้ด้วยเหรอวะ
ไอ้ได้อะไม่เท่าไหร่กูอยากจะรู้นะแกโตมายังไง คือคือคือโตมาได้ยังไงโดยที่ไม่โดนอะ
เออ เราสามารถทำแบบน้าเขาได้ไหม
กูรับประกันได้เลยว่าไม่ไม่ทันได้ขี่เข้ามาหรอกรอพอหิ้วมึงอยู่ข้างหน้าแล้ว
เออ คิดเหมือนกัน
ไม่ไม่น่ารอดเพราะว่าตัวผมผมไม่เข้าใจนะว่าปกติเราจะเดินเข้ามาใช่ไหม
เออ ใช่
เดินเข้ามาก็จะสั่งก็จะรออะไรเพราะไทอ้ามรออยู่แล้ว
ถูกต้องฮะ
อันนี้ขี่รถเข้ามา กูว่าก็รอไม่นานนานละไอ้เหี้ยแป๊บเดียวเดี๋ยวเขาอุ้มออกไป
เออ
สภาพเนี่ยอยู่ไม่ได้หรอกโตมายังไงวะไอ้เหี้ยโตมาแบบให้ขี่รถเข้ามาในศูนย์เลย มาเยอะ
เฮ้ย
มาเยอะ
มาอีกแล้ว
ว่าอะไรนะ
เปล่าครับคือผมจะคือคือผมจะบอกว่าเอ๊ะทำไมไม่ขี่มอที่ทำไมถึงไม่เดินเข้ามา
เออ
เออตะกุกตะกักกระเบิกกูเนี่ยไอ้เหี้ย
เอออยากรู้ว่าทำแบบน้าได้ไหมอะครับเออ
เออ
มีบัตรปะ
บัตรบัตรอะไรครับ
บัตร วี พี สิริชัยมีปะ
โอ้โหไม่มีครับโอ้เขามีบัตร
โอ้โห
วี พี กันด้วยเหรอแถวเนี้ย
อ๋อไม่รู้เหรอ
ไม่รู้ครับพี่ไม่รู้ครับ
โอ้โหเนี่ย
แล้วนี่อะไรพี่ต้องรอไหมครับเนี่ย
สั่งแล้วเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้วครับ
ฮะ
เออ
เอาน้ำไม่เอาจอดรถทิ้งไว้เหรอครับเนี่ย
ก็เดี๋ยวขี่รถไปที่สวิตเลยไง
โอ้โ
โอ้
แค่นั้นเอง
หอะไร
ของกูจอดข้างหน้าเข็นเข้าไปเองด้วยเฮียอันนี้
เออ
วี พี ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
ครับนะก็ ทำไมครับ
เออสูตรสวยนะ
โอ้โหแพงด้วยซื้อมา
เออ
มีเครื่องกรองน้ำป่ะ
โอ้ย
โอ้
ไม่น่าไม่น่าอายุขนาดนี้ได้ไอ้เหี้ยบอกตรง
เออ